สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับ มาพ้อกับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับอยู่ไฮ่อยู่นากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้อง <laughs> นะครับมื้อนี้ก็เอาหอยมาปล่อยอีกพี่น้องสามกิโลนะครับผม นะครับหอยจูบที่บ่าวมืดไทย อ่าลงเมื่อคืนนะครับเนาะเป็นคลิปสั้นนะครับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะนะเนาะ ได้เห็นครับ <laughs> นะครับหอยกำลังไข่พี่น้องนะครับแม่ไข่ นะครับโตน้อยๆก็ไข่พี่น้องนะครับผม นะครับ เอามือก็สิลงบ่อใหญ่นะครับผมให้มันไข่ให้มันออกลูกออกเต้าพี่น้อง ครับคันได้หลายๆหลายคักหลายคักบ่าวมือสิ เอามาขายนะครับเนาะนะครับลงมาขายนะครับบ่าวมือสิหาไม้ ปัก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 นะครับให้หอยมันเกาะนะครับเนาะพี่น้อง นะครับให้มันไต่ขึ้นมันเกาะมัน ขึ้นนะครับผมเพราะหอยมันมักไต่มักขึ้นมักเกาะตามกิ่งไม้นะครับเนาะพี่น้องที่มันอยู่ใน อ่าบ่อนะครับเนาะมันก็สิขึ้นไต่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งหอยพี่น้องตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับกำลังไข่พี่น้องนะครับผม หอยตัวใหญ่ๆพี่น้องหอย หอยขมหรือว่าหอยจูบบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง นะครับเป็นเมนูเอา แกงอ่อมก็ได้พี่น้องนะครับเอาไปต้ม กินกับแจ่วนะครับผม พี่น้องอันนี้คือสามกิโลพี่น้องบ่าวมืดสิลงมาปล่อย นะครับลงบ่อนี่แหละพี่น้องนะครับ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยก็ ตัวนี่ครับตัวใหญ่ขนาดนี้มันสิไข่พี่น้องนะครับผม ไข่ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาปล่อย นี่ครับ นี่ครับลงบ่อใหญ่ นี่พี่น้อง นี่ครับข้างๆหอยเต็มเลยครับนี่มันจะ ขึ้นข้างๆพี่น้อง นะครับเอามาปล่อย ให้มัน หอยเน่านี่ครับข้างๆนั้นเต็มพี่น้อง มันสิปล่อยลงไป หอยมันก็จะขึ้นมากินหัวอาหารนะครับบางทีจะให้ อาหารปลาดุกนะครับผมเม็ดใหญ่พี่น้อง ไปขึ้น นี่ หอยพี่น้อง นี่ก็ต้องขยับขยาย เลี้ยงได้หลายเนาะพี่น้องเลี้ยงได้หลาย นะครับให้ออกลูกออกเต้า ให้เพิ่นไข่ คันได้หลายเราก็ไปขายนำเนาะครับเนาะ เอามาขายเดี๋ยวบ่าวสิปักหลักพี่น้องให้มัน เกาะตามเสานะครับพี่น้อง หมดเรียบร้อยพี่น้องหมดเรียบร้อยสามกิโลนะครับเนาะ นี่ครับสามกิโลปล่อยเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ครับหอยมันจะขึ้นตามขอบพี่น้องเต็มเลยครับ ขอบสระนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาไม้มาปัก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 พี่น้องนะครับผม นะครับให้หอยมันเกาะนะครับเนาะพี่น้อง ปล่อยเรียบร้อยพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวมืดกับปล่อยหอย ลงบ่อนะครับสระใหญ่นะครับสามกิโลนะครับผม สามโลประมาณอีกสามโลเป็นหกกิโลเลยพี่น้อง นะครับที่เขาปล่อย สองสามมื้อนี่แต่ก่อนเขาปล่อยเกือบสามสิบกิโลเลยพี่น้อง นะครับลงบ่อนะครับเนาะ นะครับมื้อนี้ก็บ่าวมืดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนครับ นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับรับชม ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับเนาะ นะครับสิให้ถ่ายคลิปหยังนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับเนาะพี่น้องนะครับ นี่ครับบ่าวมืดก็ลงบ่อ เลี้ยงหอย เลี้ยงหลายแล้วพี่น้องเกือบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโลนะครับลงบ่อ นะครับผมเป็นหน่วยใหญ่ๆนะครับลูกกันมา เอาแต่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ตัวไข่ๆนะครับผม <laughs> ลงบ่อนะครับเนาะ เอาพี่น้องสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับเนาะ นะครับขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้ครับผมนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ